กองทัพบก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ได้บูรณาการร่วมกับบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การประปาส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เตรียมความพร้อมทั้งในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ พร้อมช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งตามโครงการ ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแล้ง ซึ่งสถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดขอนแก่น เริ่มได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 ได้บูรณาการร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ขอนแก่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคีเครือข่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 19 องค์กร ระดมรถยนต์บรรทุกน้ำ เตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชน ในวันนี้พันเอกสุรศักดิ์ สำราญบำรุง รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำลงพื้นที่แจกจ่ายน้ำ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น สถาบันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นำน้ำสะอาดเติมใส่ถังน้ำกลางและอุปกรณ์เก็บน้ำวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอด ซึ่งขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างหนัก เนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ประกอบกับน้ำประปาของหมู่บ้านไม่ไหลบ่อยครั้ง อีกทั้งบ่อบาดาลที่ได้รับการขุดเจาะเมื่อปีที่แล้วเกิดน้ำแห้ง ส่งผลให้นักเรียนผู้พิการทางสายตาจำนวน 51 คน และบุคลากร 21 คน รวมทั้งสิ้น 72 คนที่พักอาศัยประจำที่วิทยาลัยได้รับความเดือดร้อน สำหรับการดำเนินการในครั้งนี้ ได้เติมน้ำใส่ถังน้ำกลางจำนวน 90,000 ลิตร สามารถบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีนักศึกษาชมรมกตัญญูคลับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมมอบน้ำดื่มสะอาดและของใช้จำเป็นแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา การเป็นผู้ให้สุขใจกว่าการได้รับ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน
สวัสดีครับ วันนี้น้องๆมาทำกิจกรรมอะไรกันครับ
ครับพวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกชมรมกตัญญูคลับกองทัพบกของมณฑลทหารบกที่ 23 นะครับ วันนี้พวกเรานะครับได้มาเข้าร่วมกิจกรรม ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจต้านภัยแล้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางมณฑลทหารบกที่ 23 ได้มามอบน้ำดื่มนะครับ แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ให้กับน้องๆนักเรียนนะครับ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับหลังทำกิจกรรมน้องๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ครับผมความรู้สึกของผมนะครับก่อนอื่นเลยครับผมรู้สึกดีใจมากครับที่ทางมณฑลทหารบกที่ 23 นะครับได้มาเชิญชวนผมให้พวกผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ได้ช่วยเหลือนะครับแจกจ่ายมอบของนะครับ เช่นน้ำดื่มเช่นผงซักฟอกต่างๆนะครับให้กับทางผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตานะครับได้มาร่วมกันทำความดีนะครับผมแล้วก็ เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยให้เรานะครับได้เห็น มุมมองที่แตกต่างที่หลากหลายในสังคมนะครับผมเชื่อมั่นว่าครับว่าเด็กและเยาวชนเหล่านี้ครับเขาพร้อมครับที่จะออกมาเป็นคนดีนะครับคนที่จะช่วยเหลือสังคมได้ในอนาคตครับเราได้ถือว่ามีส่วนในการขับเคลื่อนนะครับผมจุดเล็กๆนะครับที่ได้ให้โอกาสเขานะครับในสิ่งที่ เป็นประโยชน์นะครับผมต่อไปครับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆครับและว่าดีใจเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ